น้องพอให้นมน้องเหรอลูก น้องกินไหมอ่ะ
กิน
ยัมมี่ไหม
ก็ถามนะบอบอมไหม
อืม
จะมีอ่ะเขาจะมี
คือยังมีอ่ะ
น้องดูดใหญ่เลย น้องพีทดูดนม drinking milk พี่พอป้อนนมหนูอยู่นะลูก น้องพอหิวไหม อยากกินนมไหม
พ่อห่วงน้องพีท
กลัวน้องพีทหิวใช่ไหมลูก แงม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  น้องพีทมองหน้าพี่พลอยใหญ่เลย ใครเอานมมาให้นะเนี่ย
พี่พิน
พี่พิน พี่พินเป็นพี่เลี้ยงนะ
ไอ้ปอปอ ปอนั่งดีๆ
นะพ่อ
น้องพอออกมาก่อน
นั่งดี
น้องพอออกมาก่อน โอเค
นะพ่อ เขาปิด
ๆโอเค good อืมไหนคะมันเบียนมันแบน มันแบนนะลูกนะอ่ะอ่ะอ้ำอ้ำ
เปล่าๆลูก
อ้ำอ้ำ อ่ะก่อนอ่ะก่อนอ่าอ้ำ
มันอ้าแล้ว
อ้ำ
อ้าแล้ว
อ่าแล้วเมื่อกี้เขาไม่ เมื่อกี้
พูดแล้ว
พูดว่าอะไร น้องพูดว่าอะไร
ปุ้งแล้ว
ปุ้งเหรอ
เหมือนที่เรียนเราไปทะเลแล้วก็มัน ปุ้งแล้ว มันปุ้งแล้วไง
ไปทะเลนะมันปุ้งแล้ว
น้องพีทหนูรู้ตัวหรือยังว่าหนูชื่อพีทน่ะ ทำไมทำหน้าเฉยๆใส่ daddy อ่ะ ไม่พอใจหรอ โกรธอะไรเนี่ย หงุดหงิดอะไร ปวดอึหรอ
มองต่ำ
หิวป่ะ มองบนหรือมองต่ำ นี่เป็นอะไรเมานมเปล่า หืมเอาพูดด้วยไม่พูดด้วยอ่ะ นี่ อย่างน้อยก็ควรมองหน้ากันบ้างสิเวลาคุยกันอ่ะ มองอย่างอื่นอยู่นั่นแหละ เป็นไรอ่ะ
ก็พาไปเที่ยวบ้างสิ
จริงเหรอ พาไปเที่ยวได้ยัง ฮะ
เดินในบ้านเนี่ย
<laughs> ยังออกนอกบ้านไม่ได้นะแม่จ๋าไม่ให้ไปนะ
นอกจากห้องเนี้ยยังไม่ได้ออกไปไหนเลย
หนูยังไม่ได้ออกจากห้องเลยนะลูกนะ โธ่ หนูตัวเล็ก หนูตัวเล็ก
ใช่ครับแม่ใช่ครับแม่ดูดิดู
หนูตัวเล็ก
ดู
แง้ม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 
A drop of golden sun, me a name I call myself, far a long, long way to run, so I need to put in train la I know to follow so Tea I drink with jam and bread, it brings us back to the oh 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 do a deer, a female deer, where a drop of golden sun, me a name I call myself, far a long, long way to run, far so I need to put in train la I know to follow so
แต่นี่ก็ฟัง ฟังพี่
tea I drink with jam and bread, let me bring us back to the oh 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 สนุกไหม เออ เอาอีกเพลงไหม เพลงอะไรดีอ่ะ โอ้ย เอ้ย เอา
เอาเอาเอา
อืม อืม อืม
เอามามีเงยหน้าขึ้นมาสิจ้ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ one two โอเค อืมหลับตาพริมแล้ว เสียงดังฟังชัดดีมากวันนี้
อืมดีเสียงดังดี อืมบางทีเขาหนาวนะแค่นี้ไม่อุ่นนะ
ไม่หรอกเดี๋ยวมีผ้าอีก
อืมต้องอุ่นกว่านี้
คุณย่าร้องเพลงจีนให้ฟังสิ
อืม อืมว่าเป็นจีนเหรอลูก อืม อืม อืมห่มมาห่มอีก
ไม่เป็นไร อยู่บนมือเรา
เชื่อสิ มาห่มอืม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเขาเอาเข้าที่นี่ทีเดียว
อืมเปล่าเขาอุ่นๆนะเขาชอบ
รู้สึกว่าสิบเอ๊ะ
น้องพีทครับ สบายไหมครับ
ยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยสิครับ หลับตา
น้องพีทนิดหนึ่งนะคะ นิดเดียว อ๋อ ได้เวลาตื่นทานนมพอดี อ่า เดี๋ยวให้พี่พินเอาออกมา อืม ให้ดูน้องพีท เดี๋ยวไปถามแต่ดี น้องพีทครับ น้องพีทครับ อ๋อ เดี๋ยวจะต้องเข้าไปดูซะหน่อย น้องพีทจะกินนมยังครับ น้องพีทครับ น้องพีทยังไม่ยอมตื่นมากินนมเลยใช่ไหมครับ หืม น้องพีทยังไม่ยอมตื่นมาทานนมเลย
เขากินเยอะมั้ง
อ๋อเหรอเลยไม่ตื่น
เลยนอนยาวอะ รอได้รอได้พี่ นะ รอเขาหน่อย
อืม ดูยังไม่อยากตื่น
ให้นอนไปนอนไป
อืม ยังไม่ยอมตื่นเลย น้องพีทยังไม่ยอมตื่นเลย อุ้ยยิ้มเหรอครับ ยิ้มเหรอครับ
ซูเปอร์แมนเหรอลูก
ว่าไงครับ
โอ้ยยังง่วงเหรอครับลูกโอ้
อ
โอ้
ื
ย
ม
มา ให้แม่ให้
ใส่นั่นไหมอะ
เองเอง คุณแม่ก็นั่งรออยู่ คนเขาก็รออยู่แต่เสียงดังใช่ไหม
ใช่
นั่งรอลูกก็ตื่นมา
พี่พอเขาเสียงดัง
กินเยอะไง พอลูกกินเยอะลูกก็ตื่นสายไง ก็รอกันอยู่
ไหนดูชิ
อืม
ว่าไงครับ เออ
ทุกคนก็รอกันอยู่ไม่ได้ทิ้ง
ว่าไงครับพีท ว่าไงครับพีท
ไม่ได้ทิ้ง อ่ะตด
ตดเด้อน้องพีทตดน้องพีทยิ้มเหรอครับโอ้โอ้โอ้อะตดตดตดก่อน
อืมรีบตดก่อน จะอึมั้ง โอ้ โอ้
โอ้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 
ก็แหมแค่ตดเองเป็นไรไป เขาคงอึดอัดอ่ะ
ตกใจเออ
กินเยอะ กินเยอะจนแม่ต้องลดเลย เพราะเขานอนนานไป
อ๋อ อ๋อ
กินนมกินนมต่อ กินนมต่อ ได้ครับ ไม่อะไรเดี๋ยวอึดอัด หิวยังหิวยังตกลงหิวยัง หิวยัง
อ๋อสรุปร้องเพราะหิว ใช่ไหมครับ
สงสัยแล้วก็ตดด้วยเมื่อกี้มัน
เออใช่ไหมคงสองอย่างทั้ง
สองเรื่อง
โอ้โหดูตาสองชั้นชัดมากเลย
เหม็นแม่ไหม เมื่อกี้แม่ไอ้นี่ป่ะ เขาถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยนะตาเล็กกว่านิดนึงช่าง
อ๋อ
เดี๋ยวดีก็เป็น
อ๋อเหรอจริงเหรอ
อย่าเพิ่งไปบอกนะเดี๋ยวเขาบอกว่าแม่ แม่สังเกตเมาส์ไปหน่อย
เมา เป็นไงครับน้องพีทอร่อยไหม พีทอร่อยไหม น้องพีท
เหนื่อยก็พัก
อืม
ค่อยๆกิน เสียงดังมั้ง
อืมใช่
หนวกหูกูโบ๊ทใช่ไหม โตมาก็แกล้งกันอีก น่ารำคาญนิดนึงอะกูโบ๊ทอะ แต่ก็เราก็ต้องอดทน ทำอะไรไม่ได้ เด็กในร่างผู้ใหญ่ พวกเราจะเป็นผู้ใหญ่กว่าโอเค ผู้ใหญ่กว่ากูโบ๊ท ตอนนี้พี่พี่พอกำลังแกล้งกูโบ๊ทอยู่กูโบ๊ทก็กลัว กูโบ๊ทก็ขี้กลัวพี่พอ
เสียงหัวเราะ
แอบมองหนูเหรอ
อืม
ก่อนหน้านี้เขากินเยอะเกิน เอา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 
บอกมีร้องดังเยอะแล้วค่ะมีถามคุณน้องพีทร้องดังยังดังดังอยู่ช่วงนี้เริ่มถี่ขึ้น
ดึกดึกอะ
ดึกๆใช่ไหมมันตื่นกลางคืน
อืม ใช่หนูตื่นกลางคืนหนูเหมือนแม่ ก่อนหน้านี้หนูไม่นอนเลยแต่เขาก็ดิ้นกลางคืนอะสมัยก่อนอะ
อืมก็อย่างเมื่อคืนที่กล่อมน้องพออยู่อยู่ๆก็ที่ร้องปุ๊บพวกพี่ก็ถึงวิ่งกันเข้ามา
กลางวันเขาจะไม่ดิ้นเลยตอนที่อยู่ในท้องอะ
อืม ส่วนใหญ่ดิ้นกลางคืนอยู่แล้วใช่ไหม
ดิ้นกลางคืน
อืม ก็แม่ดูซีรีส์กลางคืน
เออสงสัย
<laughs> ติดนอนดึก
ไม่แต่เขาก็ดิ้นเองนะ
อืม
กลางวันเราก็ทำโน่นทำนี่เราก็ไม่ได้นอนอะ
อืมใช่ไหม
แต่เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยคึกคัก
ไปเดี๋ยวให้น้องพีทกินนมนะคะ ข้างนอกก็สนุกมาก
อืม